นี่ อันนี้คืออันต่อไปที่เราจะเล่นกัน คนน้อย
บาท ขอความร่วมมือไม่นำสัมภาระและสิ่งของขึ้นมาบนเครื่องเล่น
นี่ เด็กๆมาเล่นเป็นเพื่อนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มาหนูมาขึ้นมาเร็วขึ้นมา
Dear customers,
ไปเลยไปเลย
persons
ไปแล้วเอ้า go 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 เวียงแล้ว ไอ้ยา มันหัวอะไรอ่ะมันหัวมันเวียงอย่างเดียวเลยอันเนี้ย อ่า <laughs> ถ้าปิดตามันจะไม่นี่นะแต่ถ้าเปิดตาเนี่ยเรียบร้อย แวนหัว อยากกินข้าววันนี้ถ้ามาที่เนี่ย รับรอง ออกหมด <laughs> อ่า ชอบจริงๆเลยกับเวียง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 เนี่ยที่สวนสยามเนี่ย ชอบเวียง เวียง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 